อ้าวสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะหนูชื่อปาร์ตี้นะคะ
คนนี้ล่ะ
ต้นอ้อนะคะ
น่าเป็นนะอย่าง ส้มตำยายตึง ฮะ
ยายตึง
อะไรนะ
ยายตึง แกตะกินแน่ขึ้นมาอีก
สมาลาสมมาบะบะบะบิยัน
บลัมบลัม
พมาลาซัมมามายิยัน
บาลาบัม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 บาลาม
ลาลามลามลามโจะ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  โจะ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 
ฮะแกจะกินแน่ขึ้นมาอีกจ้า
โอ้ยยายตึงพูดไม่รู้เรื่องเลย ผมบอกว่าไม่เอาเปรี้ยว ฮะ อะไรนะ ชอบหวานหวาน โอ้ย ตั้งแต่ถ่ายต้มซ้ำไหม นี่นี่ใครทำแบบแกเลยนี่
อะไรอะไรค่ะก็
นำยายตึงนี่ยายตึงนี่เหนื่อยเลย
ป้าป้าไม่อยากนั่นน่ะ
<laughs> สู
ดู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 
ปรโย
นี่ว่าต้องทำนี่
อืม
แต่แต่แต่มุงเก
ใครคือยายตึง
ยายตึง
ใคร ใครชื่อยายตึง ใครชื่อยายตึง
น้ำโห
ฮะ
มาหัว
อะไรนะ จะกินปลาร้า
มาหู กินไปละ
โอ้ย ไปซื้อที่อื่นเลยไม่มีปลาร้าขายแล้วนี่ มีแต่เหนียวไก่นี่
เอา โอ้ยเจ็บไปหลังกินไก่หยด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โอ้เดี๋ยวยายตึงจะไปห้องน้ำก่อนนะบ๊ายบายก่อนเด็กๆบ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไว้พบกับยายตึงครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กันนะคะ